ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งนะครับ กับการมาใส่เบ็ดนะครับ เหยื่อเขียดคือเก่าแล้วครับ มากับพรานใหญ่อยู่นะครับ พรานแดง ฉายา <laughs> พรานปลากระป๋อง <laughs> โอ้ย ฉายาเพิ่นก็ได้ มาพี่ พรานปลากระป๋องนะครับ งวดที่แล้วจำได้ปะครับ บอกซื้อกับปลากระป๋อง กับเบ็ดจะคันมาเลยครับ เบ็ด
เบ็ดเกือบ 100 ครับวันนี้
เบ็ดเกือบ 100 ซั่นว่า ครับ พรานปลากระป๋อง พรานแดงโรงงานน้ำตาลนะครับ ไม้หุ่นอยู่ไกลๆ พู้น พู้นครับ หม่องเลาะฮั้วพู้นครับ เห็นบ่ เลาะฮั้วเลาะเถียงนาพู้นนะครับ ย่างลงไปเรื่อยๆ ครับ ไปเบิ่งการใส่เบ็ดกันนะครับ รอติดตามกันต่อไปครับผม กับพรานปลากระป๋องนะครับมื้อนี้
เหยื่อกันครับ
สูง สูง สูง
ปั๊บ
นี่ครับ สูตรเพิ่นเนาะครับ เกาะค้างครับ พรานแดง
ละเอียดเบ็ดดิ
โอ้
พรานแดงปลากระป๋อง
พรานแดงปลากระป๋อง
เบื่อมึงอีกละ
หลังแรกครับ หลังแรกแหกมัน
จวด
กับหมายเด็ดๆ นะครับ มื้อนี้อยู่ทุ่งนาอาจารย์นิ่มนะครับ อาจารย์ใหญ่ <laughs> ฟกซองนี่ เพิ่นอาจารย์นิ่มเพิ่นนี่ เพิ่นบอกว่าหมายหลาย หมายเด็ดซั่นว่า
แมน แมน แมน
อย่าให้
เบิ่งหมายด้วยครับเลย
ทีเด็ด ทีเด็ด ทีเด็ด
อย่าซื้อเด้อ
เอาครับ
ทีเด็ด ทีเด็ด
นี่หลังที่สอง โอ้ย ผมย่านผมมัน
มันคือมันอะไรเงี้ย
ขาวปลาแฮงเด้มื้อนี้ <laughs> ขาวปลากระป๋อง
นี่แหละเบื่อมันนี่แหละวะ
เอา ครับ พรานแดง
ปั๊บ
นะครับ วิธีการใส่เบ็ดนะครับ โอ้ย ไม้ก็น้ำดีครับ น้ำดี
ปักดีๆ เด้อ อันพอดี เดี๋ยวมันสิหลัก
มันงอน่ะ เห็นบ่ ครับ แล้วก็เดินไปนะครับ ไปปักเบ็ดนะครับ อันนี้ก็คือทีมงานนะครับ
หมายเด็ด หมายเด็ด
ทีมงานผู้ใหญ่อ่อนนะครับ ทีมงานไร่ผู้ใหญ่อ่อน ติดตามได้นะครับ ในช่อง YouTube นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ
<laughs>
เอาพันแดงปลากระป๋องยกมือหน่อย พันแดงปลากระป๋องยกมือหน่อย เอาพันนิ่มอาจารย์นิ่มยกมือหน่อย นี่นะครับ
วันนี้
พันใหญ่ครับ
ไม่ได้ปลาวันนี้เรากินปลากระป๋องเหมือนเดิมนะครับตามสูตร
เพิ่นว่ากันมื้อนี้บ่ได้ปลากินปลากระป๋องคือเก่านั่น โอ้คือฟังนี่น้ำนี่
กำลังดีเลย
แดงฟังนี่น้ำนี่
ไม้เด็ดไม้เด็ด
ฟังนี่เออนั่นละนั่นละ เออ
มีซ้ำมีซ้ำมีซ้ำเบอร์
ไม้นี่น่าจะมีแก้มือครับเพราะว่าไม้นี่
สวย
ไม้สวยนะครับเข่างามนะครับ อู้เสียงปลาสวดทุกคนนะ เสียงปลาสวดทุกคนครับปลาสวดดังตบบักแห้งเลยครับเนี่ย วันนี้ก็เป็นสระนะครับกรมสมสา กับบรรยากาศแรงๆนะครับนี่ ลมเย็นดีๆนะครับ
เด็กก่อนนะครับ
จะไปทางใดบ้างเนี่ย
เอาไปดีป่ะสามแถวดีป่ะเดี๋ยวมันเสียบมันสวบตรงไหน
สวบอยู่นี่แหละสวบอยู่ให้นี่แหละเนี่ยสวบอยู่ให้นี่แหละ ฮะ ไปทางนี้แต่
สองให้นี่มันพื้นที่เดียวกันใช่ไหมสองให้นี่
เอาคือว่าเราสิอ้อมไปทางไหนบ้างเนี่ย
ตรงละ
เอาคุณติดแล้วติดแล้วครับเสียงปลาติดเบ็ด โอ้ หลังใดเหรอ ไปก่อนไปก่อนไม่ผมก็ใส่ได้หลังเดียวด้วยครับนี่ โอ้เพีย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  โอ้บ่ติดครับมันตีพลาด เอา ลุยก่อน
ตายบ่
โอ้เสียบเบ็ดกระไร
เสียบสูงเลย
นะครับ ใส่ได้3-4หลังปลาสวบแล้วครับโอ้มีรุ่นครับขึ้นนะครับติดตามกันต่อไปนะครับผม นี่ก็ ทีมงานนะครับ พานเตยเบ็ดไม้ไผ่นะครับ อยากมาเล่นน้ำมู
บ่ต้องใส่หลายแต่ที่เอาปลาไปกินนะ
ใส่เงี้ยชิกระเดียน
ถ้ากันใส่เบ็ดเป็นร้อย
10 กว่าลังนี่แหละ
ถ้ากันใส่เบ็ดเป็นร้อยก็ได้ปลา10 ตัวคือเก่าละ
นี่ใส่เบ็ดจากลัง
10 ลังครับ
ได้ปลาอีกตัว
10 ตัวเอาปลา10 ตัวมันเอา10 ตัววะ เอาไปลายกันที่ข้างขวา
เลิกจากงานจากการ ไม้เด็ดนะครับตรงนี้ เอาละเอาละ คุณครับทีมงาน อยู่ไกลพูน มองน้ำท่วมพูน นี่ใส่ไปทางนี้นะครับนี่ใส่เงี้ยใส่เดือน พันเต้ย
เบิ่งกันครับมีมันบ่มัน
มาลุ้นกันนะครับคุณไปละ วันนี้มาเป็นช่างภาพให้เพื่อนนะครับ วันนี้บ่ใส่ อย่าลืมติดตามนะครับ ช่อง YouTube นะครับ ไร่ผู้ใหญ่อ้อนนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ
เสียงปลาสวบอยู่ว่ะ
นี่มาอีกแล้วอีกหลังหนึ่ง เป็นได้ไม้เด็ดปะ
เสียงปลาสวบดีอยู่ด้วยล่ะ
เออ
เสียงปลาสวบคืออยู่
สวบอยู่ปลากระสวบดีอยู่นะครับ โอ้ย
ไอแดงเอามาจากหลังนะ
ผมว่าเป็นร้อย แดงเป็นโคน แดงชายาไม่ได้แดงอะ
แดงยัง
แดงชายาแดงแดงแดงพันแดงปลากระป๋อง โอ้ยท่านบอกว่า ไปใส่เบ็ดบ้านเฮียเนาะไปน้ำกัน เสียวท่านว่าอีหยัง ซื้อปลากระป๋องมากินน้ำซะ โอ้ยท่านบอก ปลาตัวซ้ำนิ้วก้อยไปสี่ตัวห้าตัวหมดขึ้น
ลูกปลาพันปลาดิ
เออ
ด้าน
มื้อนี้
ไกล
มื้อนี้เพิ่นพอใจอยู่ดอกมื้อนี้ เพิ่นพอใจอยู่เพิ่นได้ไม้ดี
เด็ดเยือน
เออไม้เด็ดครับพาหนิมกำลังย่างมาแล้วครับ เจ้าของที่นา บ่เคยรอนาจักเทียสันว่าของก็ได้รอนี่นะสันว่าเปียกคือจื้อ
เราว่าคุยกันเมื่อคืนว่าไอ้ตัดหญ้าไว้ให้หมดแล้วสบาย
เออ ไปเด่นดนตรีอะ
แม่นครับ
เอาครับเย็นนี้มารับชมกันครับ สิมานบอนะครับ กับทีมงาน
เฮ้ย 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 ปลาสวบดีจังวะ
ว่านะลาวขอนสาร
อ๋อชี้เป้ากันก่อนนะ